สวัสดีครับวันนี้บริเวณตอนบนของประเทศยังคงมีอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าถ้าเรามาดูแผนที่อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาจะพบว่าอากาศเย็นหรือที่คุณผู้ชมเห็นเป็นเส้นสีแดงมีตัวเลข 1014 นะครับนี่คืออากาศเย็นครับแผ่ลงมาปกคลุมจนถึงบริเวณของพื้นที่ภาคใต้เลยนะครับส่วนอากาศหนาวเองก็แผ่ลงมาปกคลุมจนถึงบริเวณของพื้นที่ภาคกลางก็เลยทำให้วันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวอยู่นะครับส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ยังคงมีอากาศเย็นแต่บริเวณไหนมีอากาศหนาวเย็นที่สุดในวันนี้ไปติดตามกันต่อได้เลยครับ มาดูกันที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับวันนี้มีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ระหว่าง 10 ถึง 17 องศาเซลเซียสส่วนยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง 3 ถึง 12 องศาเซลเซียส แต่ที่หนาวเย็นที่สุดในวันนี้อยู่ที่ภาคอีสานครับอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ระหว่าง 8 ถึง 15 องศาเซลเซียสส่วนบริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง 5 ถึง 12 องศาเซลเซียส ที่ภาคกลางวันนี้ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ระหว่าง 15 ถึง 20 องศาเซลเซียส ในขณะที่ภาคตะวันออกครับวันนี้มีอากาศเย็นครับและมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากบริเวณของจังหวัดตราดส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็คาดว่าจะอยู่ระหว่าง 17-23 องศาเซลเซียสสำหรับทะเลที่ภาคตะวันออกวันนี้มีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับแต่ว่าถ้าห่างฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตรและที่ภาคใต้ตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง 18-24 องศาเซลเซียสส่วนทางตอนล่างของภาคจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตรังและสตูล คลื่นลมบริเวณของฝั่งอ่าวไทยมีคลื่นสูง 2-4 เมตรครับแต่ว่าถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรและที่ฝั่งอันดามันครับทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรครับ อากาศหนาวเย็นแบบนี้ครับจะอยู่กับเราไปอีก 1-2 วันนะครับหลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะเพิ่มสูงขึ้นแต่ว่าจะสูงขึ้นแค่ไหนจะทำให้อากาศไม่หนาวเลยหรือไม่คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามได้ในพยากรณ์อากาศข่าวค่ำไทย PBS สวัสดีครับ